อย่าไปถามว่าทำไมดิต้องเปลี่ยนคำถามถ้าทำไมก็ต้องบอกเองได้ดิเพราะเราเป็นคนกระตุ้นไงครับ ก็เหมือนกับเราเขวี้ยงหินน่ะ แล้วหินมันกระเด็นใส่เรา ก็บอกว่านี่แหละมันคือการกระตุ้นไงครับ เมื่อมันเกิดไฟฟ้าสถิตมันต้องหาทางใช้มันให้ได้ให้มันเป็นรหัสเพื่อส่งเสริม ตัวเราให้ปลอดโปร่งโล่งสบายส่งเสริมให้ ธรรมชาติแวดล้อมหรือสิ่งแวดล้อมอ่ะมันห้อมล้อมตัวเราผมไม่อยากพูดคำว่าอาชีพ เพราะว่าครส มันมีผลต่อสภาพแวดล้อม มันจะ โอบ ล้อมตัวเราห้อมล้อมตัวเรา อ่ะถ้าถอยหลังมาใช้ภาษาคือมันจะส่งเสริมอาชีพให้มันไหลลื่นเนี่ยครับ เพราะนั้นการทำถ้าถามว่าตรงนี้แก้ยังไง ต้องไปแก้ให้มียาชื้นไปทำหุ้มกระดูก ให้มากกว่า การทำ อันนี้นะเดี๋ยวนะถ้าได้ไฟฟ้าได้ไฟเฟ้เนี่ยนะ ยังไงก็ต้องทำยาชื้นเพราะมันบอกให้รู้ว่าหุ้มกระดูกอะ ฟังให้ดีนะจะใช้คำไหน เราทำที่ไม่ใช่หุ้มกระดูกมากเกินไป